สยามทีวี Hisense Shock Sale ช็อปดีลลั่นร้าน โปรแรงครบทั้งทีวี ตู้เย็น เครื่องซักผ้า เครื่องฟอกอากาศจาก Hisense ลดสูงสุดผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบ เดือน ทุกใบเสร็จลุ้นสมาร์ททีวี จอใหญ่ สี่สิบห้า เครื่อง มูลค่า สี่แสนห้าหมื่น บาท พิเศษเฉพาะงานนี้จ่ายสดลดเพิ่ม จองเพียง แปดสิบแปด บาท เตรียมช็อป สอง ชั้นเอาใจสายมู แปดจุดแปด Double Shock Day ลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์พบสินค้าไฮไลท์ Hisense ทีวี หกสิบห้า นิ้ว โฟร์ เค ยู เอช ดี จอใหญ่สะใจ ราคาพิเศษสุด หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ บาท ตู้เย็นอินเวอร์เตอร์ ดีไซน์พรีเมียม เครื่องซักผ้าอบผ้า Hisense ซักล้ำซักไว อบได้ในตัว แอร์ Hisense หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู เย็นเร็ว ฟอกอากาศได้ ลดแรง เริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท Hisense Shock Sale Double Deal double ความคุ้ม พร้อมของแถมอีกเพียบ อย่าพลาดสยามทีวี Hisense Shock Sale วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ที่สยามทีวีทุกสาขาและสยามทีวี ดอท คอม รีบเลย โปรแรงส่งไวทั่วไทยอยู่ที่ไหนก็ช็อปได้ช็อปเลย
สยามทีวี